ข่าวดี เตรียมเฮทั่วไทย แจกหนักปลายปี หกห้า รับเงินช่วยเหลือจากรัฐ กลุ่มไหนได้บ้าง ดูด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็มาจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งหัวข้อข่าวก็บอกนะคะว่า ลุ้นคนละครึ่งเฟสใหม่ จ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม สามพัน บาท ปลายปีนี้นะคะ ลุ้นคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันเฟสใหม่ หลังนายกสั่งการในครม.ครั้งล่าสุด ระดมช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม จัดงบเตรียมรองรับ ส่วนหนึ่งแจกเงินเยียวยา สามพัน บาท อีกส่วนใช้ฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังน้ำลด ผ่านมาตรการยอดฮิต หลังจากที่ประชุมครม.ครั้งล่าสุด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีข้อสั่งการให้ดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ โดยมอบหมายให้เตรียมความพร้อมด้านของงบประมาณ เบื้องต้นน่าจะใช้เงินประมาณ สองจุดสาม หมื่นล้านบาท ซึ่งการดำเนินการเยียวยาขั้นต้นจะเป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนั้น นายเฉลิมพลเพ็ญสูตร ผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณระบุว่า ในการประชุมครม.ครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้สำนักงบประมาณจัดทำประมาณการวงเงินงบประมาณเบื้องต้นที่จะใช้ในการเยียวยาประชาชนที่เจอน้ำท่วมในหลายจังหวัด รวมถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังน้ำท่วม และมาตรการอื่นๆที่จะดำเนินการในช่วงปลายปีนี้ สำหรับการเตรียมความพร้อมด้านงบประมาณตามที่คุยในที่ประชุมครม.ซึ่งกันงบเอาไว้ที่ สองจุดสาม หมื่นล้านบาท เบื้องต้นแบ่งเป็นการดำเนินการส่วนต่างๆดังนี้ หนึ่ง การเยียวยาประชาชนจากสถานการณ์น้ำท่วม ใช้วงเงินประมาณ หกพัน ล้านบาท เป็นการจ่ายเงินเยียวยาตามมติครม.เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จ่ายให้กับครัวเรือนที่ประสบภัยครัวเรือนละ สามพัน บาท จำนวนผู้ที่ได้รับการเยียวยาประมาณ สอง ล้านครัวเรือน วงเงินเยียวยาอุทกภัยในส่วนนี้ยังไม่ได้รวมในส่วนการชดเชยเกษตรกรที่พืชผลและปศุสัตว์เสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วม ซึ่งการช่วยเหลือดังกล่าวและการช่วยเหลือเพิ่มเติมในส่วนนี้จะมีการสำรวจความเสียหายอีกครั้ง หลังน้ำลดโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นกระทรวงมหาดไทย สอง การฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วงปลายปี หลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายแล้ว ใช้วงเงินประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท เบื้องต้นโครงการที่นายกรัฐมนตรีต้องการให้ดำเนินการจะเป็นโครงการที่เคยใช้แล้วได้ผลมาแล้วในการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่น เราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่งเป็นต้นนะคะ นายเฉลิมพลกล่าวว่าการที่ตั้งงบประมาณสำหรับน้ำท่วมที่จะใช้งบกลางไม่สูงมาก เนื่องจากตอนนี้ยังเป็นช่วงต้นปีงบประมาณที่กระทรวงต่างๆ สามารถโยกงบประมาณหรือเปลี่ยนแปลงโครงการเพื่อมาใช้ในการซ่อมแซมถนน สะพาน หรือโครงสร้างพื้นฐานที่เสียหายจากน้ำท่วมได้ และสำนักงบประมาณได้หารือกับหน่วยงานต่างๆ ที่ได้มีการจัดสรรงบประมาณในส่วนนี้ไว้บางส่วนอยู่แล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลมีงบกลางรายการใช้จ่ายกรณีฉุกเฉิน และจำเป็นกรณีเร่งด่วน รวมประมาณ เก้าจุดยี่สี่ หมื่นล้านบาท โดยปกติแล้วจะมีการใช้วงเงินเพื่อเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมประมาณปีละ สองถึงสาม หมื่นล้านบาท ผอ.สำนักงบประมาณระบุนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ